สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูที่ดินแปลงสวยสองไร่ อยู่เลยวิทยาลัยเกษตร ดอนแตงไปไม่เท่าไหร่นะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลหางน้ำสาครจังหวัดชัยนาทนะคะ ใครสนใจโทรมาสอบถามได้นะคะ จากหน้าวิทยาลัยเกษตรนะคะ เราก็จะขับตรงไปอีกประมาณกิโลสองกิโลเนี่ยค่ะ ก็จะเจอวัดดอนแตงค่ะ นี่เลยถึงประตูวัดแล้ว ที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามกับวัดนะคะ สวยมาก ใครสนใจโทรมาสอบถามก่อนได้นะคะจำนวนสองไร่นะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อยู่เลยไปตรงจุดทางโค้งอะค่ะ ใครอยู่ใกล้พื้นที่แวะไปดูก่อนได้นะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ เจ้าของขายเองนะคะ แปลงนี้จะอยู่จะมีราวกั้นของกรมทางหลวงนะคะ ข้างในก็จะเป็นที่ดินที่จะต้องการจะขายนะคะ สนใจโทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ สามารถต่อรองราคาได้นะคะ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับวัดดอนแตงเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่ห่างจากสายเอเชีย ไม่ไม่ถึงไม่ถึงห้ากิโลอะค่ะ น่าจะ เพราะว่าอยู่ใกล้แหล่งชุมชน แล้วก็อยู่ใกล้โรงพยาบาลมโนรมจังหวัดชัยนาทด้วยนะคะ ห่างกันไม่เกินสิบกิโลค่ะ ที่จะอยู่บริเวณนี้นะคะ ตรงข้ามกับวัดดอนแตงค่ะ ใครสนใจโทรมาสอบถามได้นะคะ